และนี่คือแสงจากไฟตัวใหม่ Nanlite FS-200 กำลังไฟค่อนข้างที่จะแรงมากๆ 225 วัตต์ ตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่ 1% My God สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมีไฟตัวใหม่จากทาง Nanlite ซึ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟสปอตไลท์ไฟสตูดิโอที่มีกำลังไฟแรงมากๆ แต่ว่าไม่มีอุปกรณ์อะไรมาเกะกะเยอะแยะมากมายนะครับ ถือว่าเป็นไฟอีกหนึ่งตัวเลยครับ ที่ผมนำเสนอเลยนะสำหรับตัวนี้ เพิ่งส่งมาหมาดๆร้อนๆเลยครับ จากทาง COBMedia นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Nanlite FS-200 ชื่อจะแปลกกว่าไฟสปอตไลท์ตัวอื่นของทาง Nanlite ซึ่งไฟตระกูลของ Nanlite เนี่ยที่เราเห็นกำลังไฟสูงๆ ตัวใหญ่ๆ ตัวเล็กๆ อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นตระกูล Forza ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นลายใหม่ที่ผลิตออกมา และผมคิดว่าในอนาคตข้างหน้านะครับ อาจจะมีไฟที่แรงกว่านี้ แล้วก็อุปกรณ์น้อยๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้จุดน่าสนใจของเขาก็คือ เราสามารถที่จะควบคุมทุกอย่างผ่านตัวไฟได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับอุปกรณ์อะไรที่มันเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับสายที่ชอบขนของน้อยๆ มาครับ เริ่มจากการ unbox ก่อนเลย พอเราแกะกล่องออกมานะครับ เราก็เจอกับคู่มือ user manual การใช้งาน สิ่งหนึ่งที่แปลกไปแล้วก็ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นข้อดีเรื่องของวัสดุหีบห่อที่ใส่มานะ มันเป็นโฟมครับ ตอนนี้มันไม่มีกระเป๋าแล้วนะ จะมีกล่องโฟมแบบนี้มาให้นะ นี่จะเป็นโฟมแบบนี้ปิดมาอยู่ที่ด้านหน้า แล้วก็ของที่มีอยู่ข้างในนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวไฟ LED Spotlight FS 200 ตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวสายครับ สายตัวนี้จะเสียบเข้าตรงกับตัวไฟ FS 200 เลย จะไม่มีอะแดปเตอร์แปลงต่างๆแล้วนะ แล้วก็จะมีตัวจานกระจายไฟครับ ในกล่องก็จะไม่มีอะไรแล้วกระเป๋าเนี่ยไม่มีมาให้ แต่ผมบอกเลยว่าใครที่ชอบขนอุปกรณ์น้อยๆเนี่ย ตัวไฟในตระกูล FS นะครับ ถือว่าเป็นไฟที่อุปกรณ์น้อยมากๆ อย่างที่เห็นด้านหน้าเลยครับ อุปกรณ์แค่นี้เราสามารถที่จะใช้งานมันได้แล้วนะครับ ตัว FS 200 ตัวนี้ติดตั้งค่อนข้างที่จะง่ายมากๆ 1 ครับ มีไฟตัวนี้ใส่เข้าไปที่ขาตั้งไฟของเราได้เลยนะ ปกติครับ แล้วก็ตัวไฟของ FS 200 นะครับ การดีไซน์ก็ยังคงเป็นเหมือนไฟในตระกูล Forza ทั่วๆไปแค่ไม่มีอะแดปเตอร์กล่องควบคุมไฟนะครับ power control นะ ไม่มี ตัวด้านบนกับตัวด้านล่างนะครับ อย่างที่เราเห็นเลยว่า มันจะเป็นแบบรูรวงผึ้งนะ แล้วก็ด้านในเนี้ยจะมีพัดลมระบายอากาศ ด้านบนจะเป็นแผ่น heat sink นะครับ เวลาเราเปิดไฟนานๆเนี่ย ไฟ LED ของเรามันจะร้อนครับ ตัวแผ่น heat sink ตัวนี้มันจะดูดความร้อนจากดวงไฟ LED ครับ ดูดมาที่แผ่น heat sink แล้วก็ตัวพัดลมเนี่ยจะเป่าความร้อนออกไปทำให้ตัวไฟ Nanlite FS-200 ตัวนี้สามารถที่จะระบายความร้อนได้แบบรวดเร็วมากๆทำให้ไฟ LED ของเราเนี่ยมีอายุการใช้งานค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับ ตัวไฟ FS200 ตัวนี้เขามีช่องเสียบล่มทะลุอันนี้เราสามารถที่จะใส่เข้าไปได้เลยนะ ถ้าเกิดใครมีล่มทะลุนะครับ เอาตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้จะเป็นตัว Protect LED นะครับทำให้ตัวไฟ LED ที่อยู่ด้านในเนี่ยไม่โดนกระแทกเวลาเราขนย้ายนะครับ ตัวที่เป็น Bowens Mount ไม่ว่าจะเป็น Softbox หรือว่าจานกระจายแสงต่างๆ เราสามารถที่จะใส่เข้าไปเลย โดยที่ไม่ต้องแปลงเมาส์แต่อย่างใดเลยนะครับ แล้วคราวนี้เขาจะมีชุดสายไฟที่ให้มานะครับ เราสามารถที่จะเสียบเข้าไปได้เลย วิธีการติดตั้งค่อนข้างที่จะง่ายมากๆ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยครับ ต่อไปเรามาดูเมื่อเราติดตั้งเข้าไปเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ มาถึงวิธีการใช้งานแล้วก็โหมดต่างๆ ที่มีในตัว Nanlite FS-200 ตัวนี้นะ อันดับแรกเลยเราจะมาทำความรู้จักกับปุ่มต่างๆ ที่อยู่บนตัวไฟก่อน รอบตัวไฟเนี่ยจะไม่มีปุ่มอะไรเลยนะ จะอยู่ด้านหลังที่เดียวนะ ตรงด้านข้างฝั่งนี้จะมีรูที่เอาไว้สำหรับเสียบล่มทะลุนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นดวงไฟ LED แล้วก็เมาส์ตรงนี้จะเป็นเมาส์แบบ Bowens Mount นะครับ ใครมีsoftbox แบบ Bowens Mount เนี่ยสามารถที่จะนำมาใส่เจ้าตัวไฟ FS 200 ตรงนี้ได้เลย ด้านหลังจะมีตัวปรับถือนะครับ แล้วก็ทั้งสองฝั่งเนี่ยจะเป็นตัวปลดล็อก ด้านหลังตรงนี้จะมีหน้าจอ LED ตรงนี้บอกค่าสถานะแล้วก็โหมดต่างๆ ตรงนี้จะมีพอร์ต USB นะครับ พอร์ต USB ตรงนี้เอาไว้อัพเฟิร์มแวร์ตัวไฟนะครับ ในอนาคตข้างหน้าภายในปีหน้าเนี่ยตัวไฟของทาง Nanlite เนี่ยจะสามารถที่จะเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันโดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านตัวกล่อง Wi-Fi อ่ะเราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อกล่อง Wi-Fi ให้มันหลายตังค์อีกแล้วนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม control 2 ปุ่ม DC Input นะครับ เป็นไฟเข้าไป แล้วก็เป็นกล่องฟิวส์สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตรงนี้เมื่อใครกดเปิดแล้วไฟของตัว FS 200 ตัวนี้ไม่ติดนะ ให้เรามาดูที่กล่องฟิวส์ตรงนี้นะครับ บางทีเนี่ยเผื่อเราได้ฟิวส์มามันขาดหรือว่าเขาไม่ได้ใส่มา หรือว่าเราใช้อยู่แล้วเราปิดไฟมาเปิดใหม่ทีนึงเนี่ยเปิดเท่าไหร่ก็ไม่ติด ให้เรามาดูฟิวส์ตัวนี้ว่าฟิวส์ตัวนี้มันขาดหรือเปล่านะ ถ้าเกิดมันขาดนะครับ ในชุดเนี่ยเรามีฟิวส์สำรองให้อีก 2 ตัวนี่นะ จะมีฟิวส์อย่างนี้สำรองให้อีก 2 ตัว แต่ถ้าเกิดหมดแล้วจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะไปหาซื้อได้ตามร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปเลยนะ แต่มันไม่น่าจะขาดง่ายขนาดนั้นแน่นอนครับ อันนี้เผื่อไว้เฉยๆนะ วิธีการใช้งานครับ เปิดก่อนแบบนี้ ตัวหน้าจอจะแสดงค่าต่างๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ ในตัวนี้วิธีการใช้งานเนี่ยไม่ได้ยากเลยครับ ก็คือเราจะใช้เป็นไฟที่จัดแสงในสตูดิโอหรือว่าถ่ายทำรายการต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นโหมดแรกที่เขามีมาให้ก็คือโหมดไฟแบบปกติ สามารถที่จะปรับ dim ไฟได้ตั้งแต่ 0% 0% เนี่ยไฟด้านหน้าจะไม่ติดนะครับ แล้วก็เป็น 1% 1%เนี่ยไฟก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะ ไฟค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับ 225 วัตต์สำหรับตัว FS 200 ตัวนี้ 1%จนถึง 100%ค่อนข้างที่จะสว่างสุดๆเลยนะสำหรับการที่ใครอยากได้ไฟงบประมาณไม่แพงมาก แต่กำลังไฟสูงมากๆเนี่ยตัว Nanlite FS 200 ตัวนี้ผมถือว่าให้เป็นตัวเลือกตัวที่ 1 เลยนะ มีคนสงสัยเขาเคยถามมาว่า ถ้าเกิดเราไม่มีกล่อง power control เหมือนตัว Forza 200 Forza 300 Forza 500 เนี่ย เวลาไฟมันขึ้นไปอยู่สูงๆแล้ว มันจะควบคุมยาก มันจะ control ปรับเปลี่ยนค่าต่างๆ ยากหรือเปล่า อันนี้ต้องบอกครับว่ายากยากกว่าตัว Nanlite Forza 300 200 500 แน่นอนครับ แต่มันก็มีทางแก้นะครับ ภายในปีหน้าเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปว่าเขาจะมีแอปพลิเคชันต่อโดยตรง กับอย่างที่ 2 ครับ วิธีการแก้คือเราซื้อรีโมทตัว RC1 ตัวนี้มา ตัวรีโมท RC1 ตัวนี้นะครับ ใช้ได้กับไฟ Nanlite ทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น Power Tube ตัวไฟ Forza 60 ตัวไฟ Nanlite Forza 300 200 รวมไปถึงเจ้าตัวนี้ครับ FS 200 นะ นี่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เลยแค่เราปรับเปลี่ยน Channel ผมจะปรับไว้อยู่ที่ Channel ที่ 2 นะครับ แล้วก็ตัวรีโมทตรงนี้ ผมก็จะปรับอยู่ที่ Channel ที่ 2 เหมือนกัน คราวนี้เราก็สามารถที่จะปรับลดโดยที่ไม่ต้องนำไฟลงมาแล้ว เวลาใคร ติดตั้งไฟขึ้นไปอยู่บนที่สูงๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆนะ หายห่วงเรื่องการ control ที่ยุ่งยากเวลาไฟมันอยู่ที่สูงนะครับ แค่ซื้อตัว Nanlite RC1 ตัวนี้ตัวเดียว แล้วเรายังสามารถที่จะไปใช้กับไฟตัวอื่นได้ของทาง Nanlite นะครับอันนี้คือตัดปัญหาไปเลยว่ามันจะใช้ยากหรือเปล่าเวลาไฟอยู่บนที่สูงๆนะครับ อันนี้ก็คือโหมดแรกนะก็คือโหมดไฟแบบธรรมดา ตัวนี้จะเป็นไฟ LED แบบ Daylight 5600 Kelvin นะครับ เราไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนค่า Kelvin ได้ ตัวนี้ให้ค่าความตรงสีมาอยู่ที่ CRI 98% นะครับ แล้วก็ TLCI ก็คือ 97% ถือว่าเป็นไฟที่ราคาถูกกำลังไฟแรงให้ค่าความตรงสีมาค่อนข้างที่จะเป๊ะมากๆเลย ถือว่าสุดยอดครับสำหรับไฟตัวนี้ เรามาดูโหมดต่อไปนะครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนตั้งค่าต่างๆนะ แต่จะไม่มีโหมดเมนูนะครับ เขาจะมีการปรับเปลี่ยนแค่นี้เป็น Effect Off เป็น Channel นะครับ แล้วก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนภาษามาที่ Effect ครับ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยน Effect ได้ โดยการที่มาที่ Effect ตอนนี้เป็น Off อยู่นะครับ เราก็แค่หมุนตัว Dial ด้านขวาตรงนี้ มันก็จะมาอยู่ในเอฟเฟกต่างๆ ตัวนี้เขาให้เอฟเฟกมาทั้งหมดนะครับ 11 แบบก็จะเป็นโหมดเอฟเฟกทั่วไปที่เราใช้กันบ่อยๆ นะ ก็จะเป็นพวก Flash Storm Paparazzi TV อะไรพวกนี้ครับ มีหมดเลย แล้วก็ตัวนี้เรายังสามารถที่จะปรับเปลี่ยน ค่า speed ความเร็ว ความสว่างของตัวเอฟเฟกต์ได้ ก็หลักๆแล้วในการใช้งานในโหมดต่างๆเนี่ยจะมีอยู่แค่ 2 โหมดก็คือเป็นไฟแบบธรรมดา Daylight 5600 Kelvin แล้วก็จะเป็นไฟแบบ Special Effect นะครับ 11 แบบ อันนี้คือพัดลมที่ผมเปิดเต็ม speed แล้วนะครับ เสียงที่ได้ยินก็จะประมาณนี้ อันนี้เวลาเราพูดเวลาเราใช้งานจริงๆนะครับ เราคงไม่มีใครเอาไมค์ไปจ่อขนาดนี้แน่นอนนะครับ อันนี้ผมทิ้งออกมาจ่อขนาดนี้ก็ไม่น่าจะมีนะครับ เวลาการใช้งานจริงนะ ตอนนี้เราก็ติดตั้งตัวไฟ Nanlite FS 200 เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟดูนะ โอเค ตอนนี้ผมใช้เป็นจานกระจายแสงนะครับ เปิดตัวไฟ FS 200 ตรงนี้อยู่แค่ 1% นะครับ แค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะ แต่ผมจะถอดตัวจานกระจายแสงออกก่อน ผมถอดจานกระจายแสงออกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรา fix ค่ากล้องตอนนี้ค่ากล้องที่ผมตั้งไว้นะครับ กล้อง Sony A7C ถ่ายอยู่ที่ 30 เฟรมนะครับ แล้วก็ตั้ง Speed Shutter เนี่ยอยู่ที่ 1/60 ISO อยู่ที่ 200 นะครับ ติดเลนส์ซัมยัง 50 มิลลิเมตร f 1.4 นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเปิด f ไปอยู่ที่ 1.8 นะ ไม่ได้ดันไปถึง f 1.4 นะครับ เป็น f 1.8 เลนส์ซัมยัง แล้วก็ตัวไฟทะแยงลงมา 45 องศา ตอนนี้ไม่ได้ใส่ softbox หรือว่าอะไรนะครับ เป็นตัวไฟตรงๆจากทางไฟ Nanlite FS 200 เลยนะ 1% นะครับ เนี่ย อันนี้คือ 2 3 4 5 8% อันนี้คือ 8% เนี่ยครับ อันนี้คือ 1% 1% แบบ นี่ครับ โห อันนี้คือ 1% นะ เราสามารถที่จะไปจัดแสงแบบง่ายๆได้เลย แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่เป็นร่มทะลุอันนี้ดูนะครับ เพื่อ soft แสงนะ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ใส่เข้าไปแล้ว เราจะมาดูแสงกันว่ามันจะนุ่มขึ้นกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหน อันนี้คือ 1% นะครับ จริงๆแสงประมาณขนาดนี้ก็โอเคนะ แต่ผมจะลองเปิดสัก 2% พอเปิด 2% นะครับ ก็สว่าง แต่ถ้าเกิดเปิด 100% เนี่ยไม่สามารถทำงานได้แน่นอนครับ มันสว่างมากเกินไป อันนี้แค่ 89% นะ ก็สว่างมากๆแล้ว อันนี้คือความสว่างระดับ 5% นะครับ ที่ผ่านตัวร่มทะลุออกมานะ แล้วคราวนี้เราจะมาลองใส่ softbox ปิดผ้าหลัง โดม 90 เซนของทาง Nanlite บวกไฟ เดี๋ยวผมจะลองเปิดแค่ 1% 1% ครับ ใครที่ทำไลฟ์หน้าคอมพิวเตอร์ทำเป็นนั่งพูดคุยไลฟ์อะไรกันอย่างนี้นะครับ ที่มี 3-4 คนอะไรเงี้ยสบายเลยนะแสงตรงนี้ถ้าเกิดใส่ตัว lantern 80 เข้าไปนะครับโอ้โหผมว่าไฟตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากๆ ราคา 12,000 ให้ค่าความสว่างที่สุดๆครับ 1% ผมเปิดไฟอยู่ที่ 1% โอ้ แสงกำลังนุ่มนวลเลยนะ ถ้าเกิดเป็น 2% นี่ 2% ครับ 3% 4% 5% 6% 7% กล้องเอาไม่อยู่แล้วครับ ตอนนี้กล้องโอเวอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ สำหรับใครที่กำลังมองหาไฟที่สามารถขนไปได้หลาย ๆ ชุด โดยที่ไม่มีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะครับ ตัว FS 200 เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่ากล่องควบคุม control ต่างๆ ไม่มีโดนตัดออกไป มีแค่ตัวไฟนะครับ ปรับที่ตัวไฟทั้งหมดได้เลย ก็คลิปหน้าเราจะมี gadget ตัวไหนของทาง Nanlite เนี่ยมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีก ติดตามชมกันในคลิปหน้า ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับ สวัสดีครับ